Cek Supo Maya tujuh sembilan sembilan Present.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปชมตู้ลำโพงบลูทูธแบรนด์พาร์ท สิบสอง นิ้วสีชมพูหวานๆใบนี้ครับ
Sembilan Present.
เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดกันครับ ใบนี้เป็นไฟสองระบบครับ ตอนนี้ใช้ไฟแบตอยู่ครับ ใบนี้โชว์หน้าอย่างเดียวครับ ด้านหลังปิดทึบครับ มาในรายละเอียดกลางสี่นิ้วข้างละสอง แล้วก็แหลมสามนิ้วข้างละสองครับ ในส่วนดอกซับเป็นดอกซับที่ลูกค้าถอดมาจากตู้ลำโพงบลูทูธตัวเก่าครับ เป็นดอกของ Open ครับ แล้วก็เซตดอกทั้งเซตถอดจากตู้เก่ามาให้ทางร้านทำตู้ให้ใหม่ครับ พร้อมกับทำสีห้องซับหวานๆสีชมพูครับเสียงโลแทบไม่ค่อยได้เข็นเลยครับ แตะๆก็มาครับ ไปเดี๋ยวไว้ที่กลางนะครับ
This is Coco Project Super Maya tujuh sembilan sembilan Present.